สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้เฮาก็สิ
พามาหาเห็ดเนาะ
พามาหาเห็ดปวก
ตอนนี้ท่านผู้ชม พ้อเห็ดแล้ว พ้อเห็ดแล้ว เฮามาเบิ่งนำกันเลยเนาะ
จนเตะเนาะท่านผู้ชม บ่เห็น
เบิ่งแน่เตะ
มันหาก็ออกท่านผู้ชม
อันนี้คือดอกที่เตะ อันนี้หาคือแล่นท่านผู้ชม ว้าย หมู่แรกแฮงหมานท่านผู้ชม หมู่แรกแฮงหมาน พุ้น ทางไหนอีกแล้ว
ตามมาสาว
ตามมาสาวไปดีเด้อ คนเห็น
คนหมานนี่เนาะท่านผู้ชม
พนันกันไว้กับน้องสาวเพิ่นน่ะ คันเห็นแล้วสิ
อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ
ท่านผู้ชม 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 เห็นบ่ ป้า ท่านผู้ชม ป้า โอ้ สุดยอด ป้า ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม อันนี้เด้อ อันนี้เด้อจ้ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม โอ้ย ครั้งแรกเลยเนาะ ครั้งแรกของอินที่ว่าเห็นแบบจุ่มๆแบบนี้ คันกล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อ โอ้ย เสียแต่บ่ได้ถืออันขากล้องมาท่านผู้ชมเอ้ย งามอีหลี มีแต่จุ่มๆ ฮอบแลง เห็นเขาเจ้าเอาออกมาขายก็เลยพากันออกมาแต่บ้าน อ๋อ ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันเนาะ งัดขึ้นมานี่ เว้าแน่ ผู้ขุดก็ได้
เก็บ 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 เก็บ
มาเด้อ มาเด้อแม่ มาเด้อ มาเด้อแม่ มาเด้อ มาเด้อ ท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดนำกันเด้อ
ใหญ่ๆงามๆ
ฮอบแลง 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 บ่ได้ถือขากล้องมาอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
บ่ฮู้ว่าสิได้
เจ้าเห็นแล้วในเหง้าไม้ฮะ เห็นแล้วในเหง้าไม้ฮะ เห็นแล้วในเหง้าไม้ อ้าย เอา โกโกโก ท่านผู้ชม
โอ้
ย ตีนอาจารย์ เบิ่งนี่ ผู้ง่ายฮะกะเบิ่ง เบิ่งสภาพเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นหมานเห็ด พี่เขาเหง้าไม้อยู่ได้ พี่ อ้าว มันหากะแตกได้ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งซะก่อน โอ้ มาเด้อ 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 เก็บเห็ดรอบแลงเด้อ เทิงอะไรหมดแมง หันสับเลยบ่จักอันนะฮะ โอ้ ล้ม ระวังพลาดเด้อ ฮอดไส ฮอดไส เบิดเท่านี้บ่
เอามาถิ่มไว้ใส่หัว
เก็บ เก็บ เบิ่งเก็บไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นแม่ เอิ้นเก็บนะแม่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดเด้อ นี่งามแท้ๆ นี่กำลังหม่นขี้ดินออก มาแกงมื้อแลงสู่ผัวกิน ผัวยังบ่เคยได้กินเห็ด
ครั้งแรกเนาะ หมานปากผัวเลยติ
รวยผัวข่อยได้สิเจ้าเอ้ย
เฮ้ยเตอ
ผัวใหม่เมียใหม่ได้มื้อแลงนี่
คือแท้ เพิ่นว่าเฮาหยอกกันแหละ เอาปีใดเทื่อใดก็มีแต่ข้างๆนาตัวเองพี่น้องเอ้ย
ดอกมันสิมาปีแรก
ยังบ่ได้เด้อทางนี้นะสาว ยังบ่ได้ เอา กบ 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 มด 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 มด
โอ้ย มด บ่ได้แม่นมดขบ
อันนั้น อันนี้ อันนี้ ท่านผู้ชม เอาเลย สมมุติในบ่อนตีนนางสายฮะ เออ เอาอันนี้เด้อท่านผู้ชมเอ้ย
อันนี้มันออกมาเดียว
อันนี้ได้ หันจะบ่อนสายเอานะ หันแล้วก็ออกสาย ดอกไปสิได้สายเอาไปสามดอก ข้างๆนะฮะ เดี๋ยวสายในห้องนะฮะ
มันแดด มันไม่น่ากินนะตัว
เป็นเรื่องเบิดนะ มาเบิ่งนำกัน เก็บเห็ดนำกันเด้อ มาเด้อ มาเด้อ คักกิ่งมัน มีดอกจุ่มๆ โอ้ยเนาะ มันปากผัวใหม่เพิ่นว่าซั่น อุ้ย คือหักถูกโลด ฮะ เอา เอา เอา
งามแท้
ปวดเด้แม่ อยากเห็นแบบสิจัก 10 หมู่ 20 หมู่นี่เด้แม่ หันเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ดอกใหญ่อีหลีได้ท่านผู้ชมเอ้ย พุ้นน่ะ ป๊าดโธ่ หากะพ้น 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 หั่น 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 หั่น
คันเป็นแนวนี้มันบ่เห็น
อ้าว แม่สาวแม่สาว
อันนี้
ยังพี่ ขุดบ่เบิด เด้อพี่น้องเอ้ย หั่น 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 หั่น
ทางนี้ก็ยังบ่ได้เอา
ป๊าด ดอกนี้คักๆ เลย เสียงดังอุบๆ เอาเลิกๆ หนึ่งก่อน สายเสียดายนะ เราเอาเสียมมาไงนะ ไปเลยพุ้น
อันนี้มันหัก
ขุดลงเลิกๆ นี่ เสียดายเด้ ได้คลิปอันเก็บเห็ดปวกหั้นให้พี่น้องรับชมอีกแล้ว หลังจากที่เบิ่งจากคลิปสองคลิปนั้นไปเนาะ เพราะว่าฝนหากะตกหั้นนะท่านผู้ชม แล้วก็พอดินชุ่มแล้วมันก็ออกอีกฮอบ เห็ดปวกว่าซั่นเขาเจ้าเอิ้นค่ะ เห็ดปวกเขาดอเขางันเขาเจ้าเอิ้นค่ะ อินก็บ่ค่อยฮู้จักปานใดดอก มีแต่ว่าเห็นอันเขาเจ้าผู้หนึ่งได้มา แล้วก็พากันมาเลาะมาหาเบิ่ง แล้วก็เห็นแบบซี้หั้นนะ จะมีคนได้เขาเจ้าก็เว้ากันดอกว่า เฮ้ย ผู้นั้นได้ ผู้นี้ได้ ได้เฮ้ยเห็ด ก็พากันโห่ออกมาบัดนี้ <laughs> ตอนแรกก็อยู่บ้านพุ้นแหละอินกะ ว่าแล้วก็ชวนกันออกมากับน้าสาวกับน้องสาว หาก็ออกมาได้ท่านผู้ชมนี่ค่ะ ย่างยังบ่ได้ฮอดอัน 10 นาทีซ้ำ หาก็เลาะลงมา ก็เห็นโลด บ่อนมันเคยออกกันว่าน้าสาวเพิ่นเว้า
เสียงคนหาเห็ด ฮ้องซั่วๆ
ฮ้องกันซั่วๆ เสียงคนหาเห็ดกะ เอาเลย เบิดเลย เบิดเลย เบิดแล้วบ่
เอาถุงยางใส่หมากหม่อง เอาไปห้อยไว้หน่อย
อย่าซิก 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 อันนี้มันเป็นเห็ดแบบว่ามันแตก มันบี่เหิบเนาะ หัวโพนบี่เหิบแล้ว น้าสาวเพิ่นก็ลองเอาเสียมเขี่ยๆได้เนาะ ไม่ใช่สาวคำ ดอกมันเป็นแนวใด หั่นน่ะ มันคือมัวเนาะ
บ่หลายละสาวมาปืดเลย มื้ออื่นพอดี